สวัสดีครับผมวันนี้ทุกท่านอยู่กับสิทธินันท์วิทองครับจากช่อง NJ Story นะครับมีนะครับเพื่อนท่านหนึ่งนะครับถามเข้ามาว่าเราจะแต่งหน้าบ้าน YouTube อะครับหน้าช่อง YouTube ยังไงได้บ้างนะครับให้มันสวยๆอะไรแบบนี้มีวิธีการยังไงอยากให้ทำคลิปสอนหรือว่าแนะนำขึ้นมานิดหนึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำเรื่องของการแต่งหน้าบ้าน YouTube นะครับว่ามันสามารถแต่งได้แบบไหนบ้างก็ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการกันนะทุกคนอย่าลืมนะครับให้กำลังใจผมด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story หรืออยากจะ support ช่องเล็กๆของเราสามารถกดปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks นะฮะให้กับ NJ Story ได้นะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับมาครับทุกคนมาดูกันดีกว่าครับเราจะแต่งหน้าบ้าน YouTube ของเราให้สวยๆได้อย่างไรตามสไตล์ของเรานะครับ อย่างแรกเลยทุกคนวิธีการนะจะแต่งหน้าบ้านนะเราเข้าไปที่หลังบ้าน <laughs> แต่งหน้าบ้านต้องเข้าหลังบ้านนะใช่เข้าหลังบ้านก่อนนะครับแล้วเราก็ไปเลือกเดี๋ยวขอปากกาก่อนนะเลือกคำว่าการปรับแต่งนะครับหน้านี้เข้าจาก YouTube Creator Studio นะครับสามารถเข้าในเวอร์ชันของเว็บไซต์ได้อยู่ณปัจจุบันนี้นะอนาคตอาจจะเข้าได้จากแอป Studio ฮะแต่ปัจจุบันนี้ต้องเข้าจากเว็บไซต์ก่อน มาดูกันทีละส่วนนะครับอย่างแรกนะกดคำว่าการปรับแต่งตรงนี้ก่อนเลยนะครับพอกดเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้การปรับแต่งหน้าต่างแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือ Spotlight นะฮะ Spotlight เนี่ยมันมีคลิปอยู่2อย่างด้วยกันก็คือตัวอย่างช่องสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกับวิดีโอเด่นนะสำหรับผู้ที่ติดตามที่กลับมาความหมายคือคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเราเลยแล้วเข้ามาหา NJ Story จะเจอคลิปนี้ก่อนเลยนะครับแล้วแต่ผมนะผมจะเอาอะไรมาวางตามช่วงเวลาส่วนใครที่กดติดตามอยู่แล้วแล้วกลับมาดูช่องเข้าไปที่ช่อง NJ Story ก็จะเห็นคลิปข้างล่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้นะวิธีการเลือกนะครับเอาเมาส์ไปวางที่ด้านขวาของช่องนะครับมันจะมีปุ่มแบบนี้ครับแล้วมันก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมาเราสามารถเปลี่ยนหรือว่านำวิดีโอออกได้ถ้าเกิดใครยังไม่มีหรือไม่อยากให้มีก็เอาออกให้หมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราพอเรากดคำว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยใช่ไหมจะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมาก็จะมีคลิปมาให้เราเลือกโดยคลิปเนี่ยมันจะเอาคลิปล่าสุดนะครับประมาณสัก 30-40 คลิปเนี่ยก็เลื่อนลงมาดูได้นะประมาณสัก30มั้งผมไม่มั่นใจนะ ก็สามารถเลือกได้แต่ถ้าสมมุติมันเป็นเก่ากว่านั้นนะครับอาจจะเป็นคลิปที่แบบ50 คลิปล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถค้นหาได้นะครับปุ่มนี้นะสามารถพิมพ์ชื่อคลิปแล้วค้นหาหรือหาไม่เจอไปเอาลิงก์ของช่องตัวเองแหละในคลิปนั้นนะมาวางก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยตามสะดวกพอเรากดปรับแต่งเรียบร้อยนะครับหน้าช่องของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไอคลิปนี้ที่ผมเลือกเอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะมันก็จะมาโผล่แบบนี้ครับผมนี่แบบนี้เลยก็สามารถปรับแต่งแบบที่1ได้เลยนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือในส่วนของ ด้านล่าง อันนี้ด้านบนนะผมเรียกว่าด้านบนแล้วกัน ส่วนของด้านล่างตรงนี้ครับเห็นไหมผมมีการจัดหมวดหมู่คลิปต่างๆนะ จัดหมวดหมู่ของมันเนี่ยโดยวิธีการจัดหมวดหมู่เนี่ยก็คือส่วนที่แสดงนะครับคำนี้เลยปรับแต่ง layout หน้าแรกของช่องได้สูงสุดถึง 12 ส่วนด้วยกัน ว้าวหมายความว่าเราสามารถเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาใส่ได้ 12 อย่างด้วยกันนะครับ วิธีการนะทุกคนนี่กดคำว่าเพิ่ม ตรงนี้ใครยังไม่มีก็สามารถกดเพิ่มได้นะครับ กดเพิ่มเรียบร้อยนะฮะมันมีให้เราเลือกแบบนี้เลยครับนี่ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ดูว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรนะครับ อย่างแรกนะครับวิดีโอที่อัปโหลดกับวิดีโอยอดนิยมนะวิดีโอที่อัปโหลดกับวิดีโอยอดนิยม ถ้าสมมุติเราเอา2อย่างนี้เข้ามาที่หน้าช่องของเราวิดีโอที่อัปโหลดมันจะเรียงให้เราเลยครับเรียงล่าสุดนะครับย้อนลงไปจนถึงคลิปเก่าๆนะอันนี้คลิปล่าสุดของผมจะเป็นคลิปนี้ตอนที่ทำคลิปนี้อยู่นะแต่ว่าปัจจุบันอาจจะไม่ใช่คลิปนี้ก็ได้เพราะว่าคลิปที่ท่านดูอยู่ตอนนี้ครับผมอาจจะอัปโหลดวันไหนก็ไม่มั่นใจนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาบางทีอาจจะมีคลิปกระแสโผล่ขึ้นมาก่อนก็ได้แล้วมันก็จะเรียงไปเรื่อยๆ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 แบบนี้นะฮะนี่ก็คือคลิปที่อัปโหลดแล้วผมเอาไว้อันบนสุดเลยเพื่อได้เห็นว่าคลิปใหม่ๆของช่อง มีคลิปอะไรบ้างถ้าสมมติไม่เอาอัปโหลดไว้บนสุดเอาไว้ล่างสุดอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เจอคนที่เข้ามาครับอาจจะไม่ได้เจอกับคลิปที่เพิ่งอัปโหลดไปของช่อง NJ Story แต่ว่าแล้วแต่ท่านนะท่านจะเอาแบบว่าอัปโหลดไว้บนไว้ล่างไว้กลางไว้สุดท้ายอันนี้ตามสไตล์ของตัวเองเลยนะครับอันที่2ก็คือ อัปโหลดวิดีโอยอดนิยมวิดีโอยอดนิยมนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเขียนให้เรานะครับว่ารายการอัปโหลดยอดนิยมนะครับก็หมายความว่าคลิปวิดีโอที่มียอดวิวสูงที่สุดมันจะมาเรียงกันเป็นตับเลยครับอย่างเนี้ยคลิปในช่องผมที่สูงที่สุดก็คือ 9.5 หมื่นวิวนี่1ปีที่แล้วนะกำลังภาวนานั่งนะโมนะโมนะโมขอให้ครบแสนวิวสักทีหนึ่งนะครับจะได้มีคลิป100,000วิวคลิปแรกของช่องนะฮะ แล้วก็จะเรียงลงไปนะครับ 20,000 วิว 20,000 วิว 15,000 14,000 13,000 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเรียงไปเรื่อยๆเหตุผลที่ผมเอาคลิปวิดีโอยอดนิยมโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับ2เพื่อสมมุติว่าใครยังไม่ดู NJ Story แล้วอยากรู้ว่า NJ Story มีดีอะไรเพราะคลิปที่คนดูเยอะแสดงว่าเป็นคลิปที่มีดีใช่ไหม <laughs> ผมเดานะนโมในความคิดของผมเป็นอย่างนั้นนะครับก็อาจจะมาเลือกดูได้นะครับว่าอ๋อคลิปนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นตัวอย่างอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นไปทำคลิปคล้ายๆกันว่าคลิปที่คนดูเยอะมันหน้าตาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับทุกคนแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะบางคนอาจจะไม่เอาคลิปที่แบบยอดนิยมขึ้นมาก็ได้แล้วแต่เราเลย อันต่อมานะครับคลิปสั้นนะครับ stream สดที่กำลังเผยแพร่ stream ที่ผ่านมาถ้าสมมุติเอาคลิปสั้นก็คือคลิปวิดีโอ short ครับ short คือคลิปแนวตั้งความยาวไม่เกิน 1 นาที ผมก็มี playlist จริงๆมันจะเรียก playlist ไหมไม่มั่นใจนะแต่มันเป็นส่วนในการแสดงหน้าช่อง อันเนี้ยผมจะเอาไว้ล่างสุดนะครับ ก็สามารถเอาวิดีโอสั้นโผล่ขึ้นมาได้ มันจะเป็นขึ้นอย่างเงี้ยครับ มีคำว่า short นะครับ short แล้วมันก็จะเรียงให้เลยเรียงโดยการเรียงของเขาเนี่ยไม่ได้เรียงจากยอดนิยมนะ เรียงจากคลิปที่เราอัปโหลดล่าสุด อันเนี้ยล่าสุดเป็นน้องนุ่นน้องนุ่น แล้วเป็นพี่จิ๊บเป็นพี่จิ๊บเป็นพี่จิ๊บนะครับ เป็นพี่จิ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเรียงขึ้นมาให้จากการอัปโหลดล่าสุดของเรานะ ส่วน stream แบบสดที่กำลังเผยแพร่ก็สามารถใส่ได้ แต่ช่องผมไม่ค่อยได้ stream หรือว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์พูดคุย สมัยก่อนทำอยู่นะ แต่ว่าด้วยช่วงเวลา มันต้องแบบ ตามเวลา เช่นทุกวันศุกร์4 ทุ่มวันศุกร์2 ทุ่ม ปรากฏว่าชีวิตมันเป็นมนุษย์เงินเดือนนะทุกคน มันมีบางอย่างที่มันแบบควบคุมเวลาไม่ได้ ก็เลยยังไม่อยาก live stream แต่ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยแล้วเพิ่มเข้าไปก็สามารถช่องที่ stream เกมบ่อยๆเนี่ยผมว่าแนะนำนะ เอาที่กำลังเผยแพร่อยู่ขึ้นมาให้คนเข้ามาเห็น ก็คือเวลาเขาเข้าช่องไปก็จะเจอคลิปสดที่กำลังเผยแพร่อยู่ หรือว่า stream แบบสดที่ผ่านมาแล้ว อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดใครเข้าไปหาในหน้าช่องเนี่ยจะไม่เจอคลิปที่ผมเคยไลฟ์สดนะครับ ต้องไปกดที่คำว่าไลฟ์สดถึงจะเจอนะ stream สดที่กำลังจะมีขึ้นความหมายคือเขาเรียกว่าการตั้งค่าล่วงหน้าว่าจะมีการ stream เรื่องแบบนี้นะครับ ก็จะโชว์ให้ดูว่าจะมีเรื่องอะไรโผล่ขึ้นมาบ้าง แล้วแต่เรานะครับ ว่าเราจะเตรียมไว้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเค ต่อมาครับ Playlist นะครับ playlist แบบเดียว playlist ที่สร้างแล้วก็ playlist หลายรายการ แล้วก็วิดีโอสำหรับสมาชิก ไอ้คำว่า playlist เนี่ยมันก็คือหน้าตาแบบนี้ครับทุกคนเห็นไหม playlist ปึ๊บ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  playlist เดี่ยวนะ ถ้าเกิดใครเลือก playlist เดี่ยวนะครับ มันก็จะไปให้เราเลือกว่าเราจะเอา playlist ไหนนะครับ เข้ามาอย่างเช่นผมเอา playlist NJ Interview นะครับ มันก็จะเรียงมาให้ ใน playlist ที่แสดงเนี่ยครับ ตรงนี้มันไม่ได้เรียงให้เรานะ มันแล้วแต่เราสามารถเรียงได้ อย่างผมเนี่ยเอาเรื่องของเตือนภัยขึ้นมาก่อนเลย จริงๆอยากจะเอาเรื่องเลขานะ แต่ว่าเลขาเพราะว่ามันมี 1,800 วิวนะ มันสูงมากนะแต่ว่าเตือนภัยเนี่ยมันสำคัญ คืออยากให้คนดูไม่อยากให้ใครโดนหลอกนะครับ เรื่องของการหลอกลวงออนไลน์ ก็เลยเอาขึ้นมาก่อนเผื่อใครมาเห็นจะได้กดดูได้นะครับแล้วก็มีคลิปต่างๆโผล่ขึ้นมาที่เคยสัมภาษณ์บุคคลสำคัญต่างๆอะไรอย่างนั้น playlist ที่สร้างนะครับ playlist ที่สร้างส่วนแสดงเนี่ยความหมายคือผมมีในช่องนะครับ มี playlist หลาย playlist มาก มี NJ Travel NJ Review นะครับ YouTube Trip and Trick นะครับ NJ New มนุษย์เงินเดือนต้องรู้ NJ Interview คือมีคนผมบอกผมว่าในการทำช่อง YouTube อะครับ ถ้าทำคลิปแนวเดียวเนี่ย แล้วก็แบบไปยาวๆเนี่ยจะโตเร็ว อันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะ แต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ทำช่องก็มีอยู่ช่องเดียว ยิ่งมี 2-3 ช่องแหละ แต่ช่องนี้เป็นช่องหลักนะครับ แล้วเราก็อยากจะ นำเสนอมุมมองการใช้ชีวิตที่หลากหลาย ไม่อยากอยู่กับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราก็มีทั้งเที่ยวทั้งกินใช่ไหมสอนทำ YouTube ด้วยนะครับ มี New Update ข่าวที่น่าสนใจ แล้วมีเขาเรียกว่ามีมุมมองให้คิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็น playlist ที่สร้าง และ playlist ที่สร้างสามารถเรียงได้นะ ว่าจะเอาอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ ผมเอา Travel ขึ้นก่อนนะ เพราะช่องของผมเนี่ยหลังๆนี่มีแต่สอน YouTube ทั้งนั้นเลยนะครับ เอา Travel ขึ้นมาบ้างนะ รีวิวเนี่ยอยากทำมากเลย แต่ช่วงนี้กินน้อยแล้วก็ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ กินลำบากนะ ไปทีก็หมดเป็นหลายพันนะ ก็อาจจะเจอคลิปรีวิวร้านบุฟเฟ่ประมาณเดือนละครั้งอะไรอย่างนั้นนะครับอันสุดท้ายนะครับ playlist หลายรายการหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวอันนี้จะพาให้ไปดูนะครับ playlist หลายรายการเนี่ยมันคือการ mix and match นะครับ playlist ในช่องของเรากับ playlist ในช่องอื่นนะครับ playlist อะไรก็ได้ที่มีอยู่บน YouTube นะวิธีการนะครับ สมมุติเราจะเอา playlist เนี่ยมาใส่แล้วก็ติ๊กด้านหน้าเลยเอา playlist นี้นะ แล้วก็ใส่ชื่อปุ๊บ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 เรียบร้อย แล้วเราก็สามารถที่จะไปเลือก playlist จากช่องอื่นได้อย่างเงี้ยครับ ผมจะไปเอา playlist น่ารู้ที่นิวซีแลนด์ อันนี้เป็นช่องของคุณลูกตาลนะครับ I am ลูกตาลนะ ใครอยากไปชม ช่อง I am ลูกตาลเดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่อง I am ลูกตาลไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็ไปลองดูได้ มีสาระมากเที่ยวนิวซีแลนด์นะครับ ถ้าสมมุติเราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรใช่ไหม แล้วเราจะไปพิมพ์ค้นหาชื่อ playlist เนี้ยอาจจะลำบาก ดังนั้นเราอาจจะไป copy เขาเรียกว่าอะไร copy URL ที่ playlist นั้นนะครับ ไปกดที่ playlist ที่เราต้องการ แล้ว copy URL เอามาวางแล้วกด search ได้เลยนะครับ แล้วพอกดติ๊กนะฮะ ผมกดติ๊กปุ๊บนะครับ มันก็จะไปโผล่ด้านข้างเนี้ยนี่ผมมี NJ Travel นะครับ สอนใช้โปรแกรมน่ารู้ที่นิวซีแลนด์ ก็จะเป็น playlist ที่จะเกิดขึ้นในส่วนนี้ครับ ที่เรียกว่า playlist หลายรายการนั่นเองนะครับทุกคน อันต่อมานะครับก็คือช่องนะครับ ช่องนะ ช่องเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคือการติดตามกับช่องเด่น ผมอธิบายเรื่องของการติดตามก่อน การติดตามเนี่ยถ้าสมมุติเราเปิดการติดตามเป็นสาธารณะ แล้วเรากดปุ่มนี้ครับ มันจะมีแถวโผล่มาแถวหนึ่งส่วนขึ้นมาส่วนหนึ่งเนาะว่าช่องไหนบ้างที่ผมกดติดตามอยู่ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นตับเลย ทีนี้ผมไม่ได้กดการติดตามเป็นสาธารณะ เนื่องจากว่ามันเยอะมาก เยอะแบบผมติดตามเป็นแบบดู YouTube มาหลายปีใช่ไหมตามเป็นพันๆช่องอ่ะทุกคน ส่วนช่องเด่นนะครับ ช่องเด่นเนี่ยคือเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเอาช่องไหนมาใส่ในช่องเด่น เช่นผมทำช่อง Thailand Ori นะครับ ผมก็เอามาใส่ในช่องเด่นของผม หรือ Prayer Studio นะครับ อันนี้เป็นช่องแนวธรรมะนะ พยายามไปหาบทสวดมนต์ต่างๆมาใส่ไว้นะครับ ก็สามารถที่จะมีช่องเด่นโผล่ขึ้นมาในหน้าช่องหลักของผมได้ ส่วนในช่องเด่นไอช่องเนี้ยพวกเนี้ยที่หน้าช่องอ่ะก็จะมีช่อง NJ Story เป็นช่องเด่นอยู่มันจะวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ทุกท่านก็สามารถทำได้นะ เกิดใครมีหลายช่องหรือว่ามีเพื่อนเยอะอยากจะแนะนำเพื่อนในช่องของตัวเองก็มาใส่ในช่องเด่นได้นะ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับปึ๊ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้คำถามต่อมาที่ทุกคนน่าจะถามนะครับไออัปโหลดกับรายการยอดนิยมเนี่ยไม่น่าจะมีคำถามเพราะว่ามันเรียงให้เราอัตโนมัติใช่ไหมทั้งบนนี้นะเรียงให้เราอัตโนมัติส่วนไอ playlist ด้านล่างเนี่ยมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรจัดลำดับได้ไหมเช่นผมเอาราชพฤกษ์ซีฟู้ดเอาไปไว้ตรงหลังได้ไหมเอาไวกิ้งมาข้างหน้าได้ไหมได้ครับวิธีการจะเป็นดังนี้นะครับดูให้ดีครับทุกคน ให้เราเข้าไปที่หลังบ้านเหมือนเดิมนะครับแล้วไปเลือกคำว่า playlist นะครับ playlist นะมันต้องสร้างก่อนนะทุกคนมันสามารถสร้าง playlist ได้ด้วยนะตรงนี้นะสร้าง playlist ใหม่ตรงนี้ได้นะครับโอเค playlist เรียบร้อยเสร็จจากนั้นครับให้เรากดปุ่มนี้ครับที่เป็นเหมือนกับดินสอหรือปากกาเนี่ยใน playlist ที่เราอยากจัดเรียงคลิปหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยนะกดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้าไปเลยนะครับอันนี้ผมจะเป็น playlist สอนใช้โปรแกรมต่างๆใช่ไหมตอนนี้สอนใช้โปรแกรมต่างๆอันแรกเนี่ยมันคือวิธีสมัครเปิดร้านกับ LINE MAN อันนี้กำลังมาดังเลยมาเยอะเลยคนดูเยอะอันที่2เนี่ยเป็นคลิปแคม คลิปแชมป์ สอนใช้โปรแกรมตัดต่อนะครับใช้ฟรีด้วยนะทุกคนตัวนี้ทีนี้วิธีการเรียงลำดับอะครับเราเอาเมาส์นะครับมาคลิก ข้างหน้านี้ครับกดค้างไว้นะแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เนี้ยสมมุติอยากได้อันนี้ก็กดค้างแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อยากให้มันอยู่ตรงไหนก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้รวมไปถึงหน้านี้สามารถที่จะกดแก้ไขกดปุ่มนี้นะแก้ไขชื่อของ playlist ได้ใส่คำอธิบายเพิ่มได้กดแชร์ได้แล้วก็สามารถจัดให้มันเป็นแบบว่าสาธารณะหรือว่าส่วนตัวได้นะครับและถ้าเกิดเราขี้เกียจเรียง มันจะมีปุ่มด้านบนตรงนี้สามารถเรียงได้แบบนี้นะครับวันที่เพิ่มล่าสุดไอ้วันที่เพิ่มเนี่ยไม่ใช่วันที่เพิ่มคลิปนะฮะเป็นวันที่เอาคลิปเนี้ยมาใส่ใน playlist นี้เวลาเราเลือกเวลาอัปโหลดใช่ไหมแล้วเราเลือก playlist เนี้ยเข้ามาใส่เอาเลือกคลิปมาใส่ใน playlist เนี้ยเราสามารถจัดเรียงโดยเอาวันที่เพิ่มล่าสุดขึ้นมาข้างบนก่อนก็ได้หรือวันที่เพิ่มเก่าสุดเข้ามาในคลิปก็ได้หรือเอายอดนิยมความหมายคือคลิปที่มียอดวิวสูงๆให้มาอยู่ด้านบนของ playlist นั้นก็ได้หรือวันที่เผยแพร่ล่าสุดเผยแพร่ล่าสุดกับเพิ่มล่าสุดต่างกันนะครับเพิ่มล่าสุดคือเพิ่มเข้ามาใน playlist ส่วนเผยแพร่คืออัปโหลดลงช่องนับเป็นล่าสุดก็เอาไว้ข้างบนก็ได้หรือวันที่เผยแพร่เก่าสุดก็ได้ถ้าเราขี้เกียจจัดลำดับเองแต่เบื้องต้นผมจัดเองครับผมอยากจะกำหนดว่าให้ผู้ชมที่เข้ามาเนี่ยเห็นอะไรก่อนหลังใน playlist นั้นๆนะครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับการแต่งหน้าบ้านช่อง YouTube นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ
จบไปแล้วนะครับกับวิธีการแต่งหน้าบ้านช่อง YouTube ให้แบบเข้ากับสไตล์ของแต่ละช่องของแต่ละท่านเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะทุกคนก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้นะ และถ้าสมมุติว่า
ท่านมีคำถามเกี่ยวกับการทำ YouTube สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับ หรือจะติดต่อไปที่เพจ NJ Story Inbox เข้ามาพูดคุยกัน เพราะว่าใต้คลิปอะครับ มันไม่สามารถที่จะส่งข้อความเป็นรูปภาพได้เนาะบางทีถามคำถามเข้ามาแล้วมันอาจจะต้องมีความละเอียดในการตอบ หรือว่ามีการโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ inbox มาที่เพจ NJ Story ได้ หรือใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ แล้วกำลังจะเริ่มทำ YouTube หรืออยากจะแบบมีรายได้จาก YouTube อยากจะเรียนทำ YouTube ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook NJ Story นะครับ เราเปิดสอนออนไลน์วันเสาร์อาทิตย์ รวมไปถึงจับมือทำแบบพบหน้าเจอกันจับถ่ายพาถ่ายเดินอะไรเงี้ย ก็มีด้วยนะครับทุกคน สุดท้ายนี้ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้กำลังใจช่องเล็กๆของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story หรือจะ support กันก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ ปุ่มขอบคุณครับอยู่ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ